สวัสดีครับช่างแล็กนะครับคลิปนี้เนื้อหาสาระเกี่ยวกับเบรกเกอร์กันดูดและก็เบรกเกอร์ธรรมดานะครับว่ามันแตกต่างกันอย่างไรนะครับบางคนอาจจะยังเข้าใจผิดหรือคลาดเคลื่อนอยู่เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาทดสอบและทดลองให้ดูว่ามันต่างกันอย่างไรนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวมาดูเบรกเกอร์ธรรมดานี่ไอ้พวกนี้แหละนะครับคือเบรกเกอร์ธรรมดาที่เราเห็นกันได้ทั่วไปนะครับส่วนตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นเบรกเกอร์กันดูดหรือว่า RCBO นะครับนี่ตัวนี้นะเดี๋ยวมาดูกันนะครับโดยการทดลองนะครับผมจะเอาหลอดไฟหนึ่งร้อยวัตต์เนี่ยนะครับมาคร่อมอนุกรมไว้กับโครงตู้หรือว่าเป็นกาวนั่นเองนะครับโครงตู้เนี่ยต่อสายกาวไว้หรือว่าตอกลงดินไว้นั่นเองนะครับในระบบนี้นะครับเอานิวตันร่วมกับกาวด้วยนะครับก็คือเดินนิวตันลงกาวนั่นเองนะครับตาม มาตรฐานณปัจจุบันนะครับทีนี้อีกขั้วหนึ่งตรงนี้ก็อนุกรมกับหลอดไว้แบบนี้นะครับลองจำลองสถานการณ์ว่าเราโดนไฟดูดนะครับกับเบรกเกอร์ธรรมดานะครับไฟดูดก็คือว่าเราอาจจะไปแตะโดนสายไฟที่มันรั่วหรือมันรั่วลง พื้นผิวโลหะอะไรอย่างนี้แล้วเราไปแตะโดนเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเอาภาพกว้างๆหน่อย นี่ นะ อันนี้เปรียบเสมือนว่าเป็นตัวเรานะครับหลอดไฟถ้าเราไปแตะโดนสายไฟที่เป็นเบรกเกอร์ธรรมดาดูหลอดไฟนะปึ๊บนี่เห็นไหม สว่างโล่เลย เบรกเกอร์ก็ไม่ตัดเนื่องจากว่านะครับมันไม่ครบวงจรนะครับเหมือนเราโดนไฟดูดแต่เบรกเกอร์ไม่ตัดเพราะว่าค่ากระแสตรงนี้นะครับค่ากระแสที่รั่วลงกาวหรือว่าช็อตเราอยู่ณขณะนั้นมันยังไม่ถึงเกณฑ์ที่เบรกเกอร์จะตัดนะครับเบรกเกอร์พวกนี้เบรกเกอร์ธรรมดามันจะตัดก็ต่อเมื่อมันลัดวงจรแบบเต็มๆนะครับแบบแทบจะเป็นศูนย์โอห์มเลยนะครับแล้วค่ากระแสที่ไหลผ่านตัวมันถึงเกณฑ์ limit ที่มันระบุไว้นะครับอย่างตัวนี้สามสิบสองแอมป์ถ้ามันช็อตกันจนเกินสามสิบสองแอมป์มันก็ถึงจะตัดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราโดนดูดนะครับแล้วมีเบรกเกอร์ธรรมดาขนาดสามสิบสองแอมป์เนี่ยกว่าเบรกเกอร์จะตัดนะครับรับรองนะครับเรา คิดก่อนแน่นอนนะครับเราตุยก่อนแน่นอนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นทีนี้ อ่า พูดไปหรือยังนะครับอ่าอย่างที่บอกแหละนะครับมันต้องช็อตกันจริงๆลัดวงจรเบรกเกอร์พวกนี้ถึงจะตัดแต่ถ้าเราไปแตะโดนสายไฟรั่วอะไรแบบนี้เบรกเกอร์ธรรมดาจะไม่ตัดนะครับแต่ทีนี้เรามาดูไอ้ตัวที่เป็นเบรกเกอร์กันดูดนะครับหรือว่า RCBO พวกนี้มันจะตัดไหมเดี๋ยวมาดูกันตัวนี้จะทำงานนะครับ ถ้าไฟรั่วลงกาวลงโครงหรือรั่วลงสายส่งรั่วลงพื้นดินอะไรอย่างนี้เบรกเกอร์พวกนี้มันจะตัดทันทีเดี๋ยวมาดูกันนะครับจำลองสถานการณ์อันนี้เป็นมือเราข้างหนึ่งอีกมือข้างหนึ่งเราแตะกับพื้นหรือยืนอยู่กับพื้นนี่แหละนะครับทีนี้ผมจะจิ้มใส่ขั้วที่เป็นลายนะครับขั้วที่มีไฟนะครับอ่าเดี๋ยว หาว่าตุกติกเดี๋ยวเอามุมกว้างซะก่อนนี่นะ ทีนี้ผมจะเอาสายไปจี้ใส่ขั้วที่เป็นลาย ปุ๊บเห็นไหม เบรกเกอร์ตัดแล้วนะครับนี่ อันนี้จิ้มแค่ข้างเดียวนะไม่ได้ลัดวงจรนี่เป็นการจำลองสถานการณ์ว่าไฟรั่วหรือว่าเราไปแตะโดนสายไฟที่เปลือยอยู่เบรกเกอร์ RCBO จะตัดการทำงานทันทีแตกต่างกันกับเบรกเกอร์ธรรมดานะครับอันนี้คือข้อแตกต่างนะครับพวกนี้ช็อตก่อนถึงจะตัดแต่อันนี้แค่รั่วแค่ดูดตัดแล้วนะครับอันนี้ดูดไม่ตัดนะถ้าเอานิ้วไปจิ้มขั้วลายเนี่ยที่มีไฟเนี่ยดูดเราตายก่อนเบรกเกอร์ยังไม่ตัดเลยแต่พวกนี้ขอแค่แตะนิดเดียวเราอาจจะมีสะดุ้งอาจจะมี โดนช็อตบ้างแต่ว่ามันเป็นหลักเสี้ยววินาทีหรือว่า millisec นะครับมันช็อตแป๊บเดียวคล้ายๆว่าสะดุ้งแป๊บเดียวเบรกเกอร์ตัดแล้วแต่อันนี้ไม่ใช่แค่สะดุ้งนะครับดีไม่ดีตุยก่อนนะครับเบรกเกอร์ยังไม่ตัดอย่างที่บอกนะเพราะฉะนั้นอันนี้คือข้อดีของเบรกเกอร์ ที่มีระบบ RCBO หรือว่าเบรกเกอร์กันดูดนั่นเองนะครับถ้าใครยังไม่มีก็หามาใช้ซะนะครับเกี่ยวกับโดยเฉพาะไฟที่เกี่ยวกับพวกเครื่องทำน้ำอุ่นหรือว่า ปั๊มน้ำออโต้อะไรพวกนี้นะครับ บางทีเครื่องทำน้ำอุ่นทุกวันนี้ที่จริงมันมีระบบกันดูดในตัวอยู่แล้วแต่ถ้าเราป้องกันไว้อีกชั้นหนึ่งมันก็จะดีกว่านั่นเองนะครับอันนี้คืออข้อแตกต่างระหว่างเบรกเกอร์ธรรมดากับเบรกเกอร์กันดูดนั่นเองนะครับสำหรับเนื้อหาสาระของคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับหากชอบยังไงก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ